เพลียจากการทำงานทั้งวัน เครียด ร่างกายอ่อนเพลีย ไม่มีพลังในการทำงาน ผิวพรรณไม่สดใส สมองอ่อนล้า บอกลาปัญหาสุขภาพด้วย BOOM D-NAX Forever Young Forever Well การทำงานร่วมกันของแอสทรากาลัสและเรสเวอราทรอล การผสมผสานของสองสุดยอดศาสตร์แห่งการชะลอวัยระดับเซลล์ Grapevine Extract สารสกัดจากไวน์แดงและองุ่น Astragalus Extract สารสกัดจากแอสทรากาลัส 10 มัลติวิตามิน มีวิตามิน 10 ชนิด ในปริมาณที่เพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องได้รับต่อวัน BOOM D-NAX บำรุงร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย ช่วยให้ร่างกายสดชื่น เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ป้องกันการเกิดริ้วรอย ถ้าชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือถ้าสนใจสินค้าติดต่อได้ที่เบอร์ และ ID Line ตรงนี้ได้เลยค่ะ